ในวันที่ 8 เมษายน 2567 จะเกิดสุริยุปราคาในสหรัฐอเมริกาในแถบรัฐเท็กซัสมิได้พาดผ่านเมืองหลวงเต็มๆแต่อย่างใด ทางสหรัฐอเมริกาตื่นตระหนกกับปรากฏการณ์นี้อย่างมาก และประเมินไปในทางที่ค่อนข้างลบมากกว่าบวกด้วยซ้ำ ถามว่าแล้วในประเทศไทยอะไรจะเกิดขึ้น มาดูเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ในวันที่ 8 เมษายน 2567 นี้มีดาว 6 ดวงจรมาสถิตเรียงชิดติดกันอย่างน่าฉงนคือ 1 ดาวอาทิตย์ 2 ดาวจันทร์ 4 ดาวพุธ 6 ดาวศุกร์ 8 ดาวราหู และ 9 ดาวเกตในราศีมีน ดาวแบบนี้ส่งผลได้ทั้งดีและร้ายขึ้นอยู่กับว่าพื้นดวงดาวเดิมในดวงชะตาของคนคนนั้นมีดาวอะไรปรากฏอยู่ ถ้ามี0ดาวมฤตยูตั้งรับ ดาวทั้ง 6 ดวงนี้หาทำอะไรแก่ดวงชะตาได้ ถ้า 7 ดาวเสาร์ตั้งรับ ดาวทั้ง 6 ดวงนี้จะให้คุณมากกว่าโทษ แต่ถ้าเป็น 2 ดาวจันทร์ 3 ดาวอังคาร 4 ดาวพุธ 5 ดาวพฤหัส 6 ดาวศุกร์ 8 ดาวราหู 9 ดาวเกตก็จะได้รับโทสะโทสอย่างรุนแรง ซึ่งผลร้ายครั้งนี้อยู่ถึง 14 เมษายนศกนี้แล้วก็พ้นผ่านไป
12 ราศีใครดีร้ายอย่างไรในวันนี้ ราศีเมษสิ่งที่อยู่ไกลๆหรือคนที่อยู่ไกลๆเราอาจจะเจ็บป่วยล้มเป็นล้มพาก ราศีพฤษภเรื่องโชคลาภนักเสี่ยงขาดทุน ราศีเมถุนงานมีปัญหามากต่อย้ายงานด่วน ราศีกรกฎมีแต่ความทุกข์ในใจซึมเศร้า ราศีสิงห์รอดพ้นจากภัยทั้งปวง ราศีกันย์คู่รักคู่ชีวิตเพื่อนสนิทหุ้นส่วนมีปัญหาพลัดพรากห่างไกล ราศีตุลการเริ่มต้นสิ่งใหม่จะไม่ดีศัตรูแพ้พ่าย ราศีพิจิกบุตรหลานจะเกิดอุบัติเหตุ ราศีธนูคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยจะวิกฤตโคม่า ราศีมังกรจะโดนเพื่อนหักหลังเพื่อนจะลาจากไกลพลัดพราก ราศีกุมการเงินตำแหน่งแห่งหนเกิดปัญหาฉับพลัน ราศีมีนมีปัญหาชีวิตหนักหน่วงพลัดพรากห่างไกลคนรักมีคดีความมีอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรเสียอย่าคิดมากจนงมงาย ใช้สติให้มากเหตุร้ายก็เบาบาง ใครจะแก้ก็แก้ไม่แก้ก็เก็บตัวเงียบๆสงกรานต์อย่าออกไปไหนนั่งสวดมนต์ภาวนาไป ส่วนวิธีแก้มีหลายประการตามคติความเชื่อแต่ละสายครูโหรก็ทำกันไปตามความเคารพศรัทธาในครูของท่านแล้วดีแน่